3 ทักษะนะคะสำหรับคุณแม่และคุณลูกจะต้องมีในยุคนี้นะคะ ก็คือ 1. ทักษะการขาย 2. ทักษะเรื่อง digital marketing หรือว่าการตลาดออนไลน์นะคะ 3. คือทักษะ การเขียนเพื่อขายนะคะ 3 ทักษะนี้นะคะ ทักษะการขาย การตลาด และการเขียนเพื่อขายนี้ คุณแม่และคุณลูกนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกัน คือคุณแม่เรียนรู้เสร็จเนี่ย ก็ถ่ายทอดให้ลูกแล้วก็ปลูกฝังลูกเลยนะคะ ว่าลูกคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ขายเก่งนะคะ ขายตัวเองได้ สามารถที่จะ present ได้ สามารถที่จะบอกจุดเด่นของตัวเองได้นะคะ สามารถที่จะพูดขายความสามารถของตัวเองได้นะคะ ก็จะทำให้ลูกของเราเนี่ยโดดเด่น แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกของเราได้นะคะ ทักษะเรื่องการตลาดออนไลน์นะคะ ก็คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ สร้างแบรนด์ สร้าง personal brand ที่เป็นของตัวเองค่ะว่ายุคนี้ยูทูบเบอร์ที่เป็นเด็กๆอะค่ะ เขาก็สร้างแบรนด์โดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนับสนุนลูกนะคะ สร้าง personal brand นะคะ ให้คนรู้จักก็คือการทำช่องนะคะ แล้วก็ให้ลูกเราเนี่ยเป็นตัวเด่นในการที่จะทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยติดตามลูกเราเห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าเด็กๆเนี่ยยังไม่รู้เรื่องนะคะ ยังเป็นเด็กอยู่แต่ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคอยสนับสนุน แล้วก็เห็นความสำคัญเห็นโอกาสในตรงนี้นะคะทำให้คุณลูกเราเนี่ยก็สามารถที่จะหารายได้แล้วก็ส่งเสียตัวเองเรียนตั้งแต่เขายังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าเขาสามารถที่จะหารายได้ แล้วมันต่อยอดโดยการที่ถ้าเขาโตขึ้นมาเขาก็จะมีแบรนด์ติดตัวเขาไปเลยนะคะ ก็คือการทำการตลาดออนไลน์หรือว่าสร้างแบรนด์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะในยุคนี้ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่เห็นโอกาสในตรงนี้ก็สามารถที่จะ สอนลูกแล้วก็สนับสนุนสร้างแบรนด์ให้กับลูกของคุณและตัวคุณเองได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพ แล้วก็มีความสัมพันธ์มีความอบอุ่นกับครอบครัวด้วย เพราะว่าการที่เราไปทำคอนเทนต์กับลูกของเรา มันก็ จะทำให้เราเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ และทักษะสุดท้ายนะคะก็คือการเขียนเพื่อขาย ตัวสุดท้ายนี้คุณแม่อาจจะต้องเป็นคนต้องฝึกฝนตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะแนะนำลูก แล้วก็ไปถ่ายทอดและปลูกฝังให้กับลูกนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนคำโฆษณาได้ดึงดูดได้น่าสนใจ เวลาเราทำคอนเทนต์ แล้วเราเขียนหัวข้อคอนเทนต์ได้น่าสนใจ ก็จะสามารถดึงดูดผู้คนเนี่ยให้เข้ามาดูวิดีโอของเรา ให้เข้ามาติดตามช่องของเรา ให้เข้ามาติดตามเพจของเรา เราก็จะสร้างแฟนเพจ สร้างแฟนคลับได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสรุปแล้ว 3 ทักษะนี้นะคะ คุณแม่ควรจะต้องเรียนรู้และปลูกฝังลูกๆตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็คือทักษะการขาย ทักษะการตลาดออนไลน์ แล้วก็ทักษะการเขียนเพื่อขายนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ต้องการติดตามความรู้ดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตาม ADAY TV นะคะ ในช่องตามช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกคนสนุกกับการเป็น Hero Mom ค่ะ